สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Poop ก็คือเกมที่มีชื่อว่า อุจจาระนะคะทุกคน โอเค คือให้เรากดชาร์จแล้วเราก็เบ่งมา ยัง ยังไงกดยังไง นี่นะคะทุกคนปึ๊บ คือเราต้องกดให้โดนตัวสีแดงไม่ก็สีเขียว โอ้ถ้าเราได้สุดขีด เราจะได้อุมาแบบนี้ นี่ เตะไปนู่นเลย โอเค แล้วเราก็หยิบอึมาโชว์อย่างนี้ เราก็ได้ก้อนพุมาอย่างนี้นะมันชื่อว่าสุนัขคลาสสิก แล้วเราก็ทำการเดินมาตรงนี้นะตรงที่มันมีข้าวโพดตรงนี้แล้วก็กดคุยกับเรานะกดคำว่ากดนะแล้วเราก็ กดว่าแน่นอนรับขี้ของเอ้ยแน่นอนรับอึของฉัน แล้วถ้าเราจะขายสิ่งนี้ฉันอยากขายสิ่งนี้ถ้าเราจะขายทั้งหมดฉันต้องการขายสต็อกทั้งหมด โอเค เพื่อนนี่อึก้อนใหญ่มากเลยอ่ะเพื่อนกินอะไรมาบอกหน่อย ใหญ่อุ้ย อันนี้อะไรเนี่ยเหมือนคนไม่กินผัก อันนี้หลุมนะ เราสามารถลงหลุมได้ใช่ไหม แยกลงหลุมหม้อ ปู ป่า ปรูดอุ้ยก้อนใหญ่ด้วยปรูด รูดอุ้ยไอ้ อู้ไม่ได้ รูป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 เอ๊ะทำไมมันไม่ตกลงไปนี่นะทุกคนเราได้เป็นอันนี้นะ ตอนนี้เรายังเป็น master pooper อยู่นะ เราต้องระดับไหนอะถึงจะแบบ อุ้ย เมื่อกี้เป็นอะไรอะ โอ๊ยทำไมอุ้ยทำไมไม่อึมาสักทีโอเค มาเริ่มเพื่อนนี่ก็โชว์อึ ไม่หยุดเลย เพื่อนมันไม่ได้กลิ่นเหม็นมันกลิ่นหอมมากๆอึใส่ร้านเขาเลย ปรืดปรืด ไม่ปรืดออกมาล่ะ ปริมปริม ประ ตาเอา ปริม เอา ปริม ปริม ปริมปะ ตะ เอา ปริมปริม ระ ตะปริม <gasps> อึมาเร็ว อุ้ยจ้า โอ้ ว้าว รู้ไหมว่าพี่ได้เกมนี้มาจากไหนพี่เล่น พี่เห็นพี่แป้ง เขารูด พี่ก็เลยลองเล่นตาม นี่ อันนี้เป็นเขาเอา มาทำเป็นอาหารนะ ไม่มีตรงไหนให้อึที่ดีๆไม่อึ อึมันตกลงไป เพราะว่า มันสกปรกนะ เดี๋ยวจะเหม็น ต้องออกมาเป็นสีเขียวให้ได้ อืออู้อือพิซซ่าอือปรึบ ปรึบปรึบประโอ้โหย อืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเมื่อกี้ปรึบโอ้ยทำไมกดไม่ได้ล่ะเนี่ย เออปรึบปรึบ ประ โอ้ยปรึบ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  เดี๋ยวโอ้ ตกลงไปแล้ว มันเรียกว่าขี้เปียก เออ ปึม ปึม ปึมปะ ตะ เฮ้อเฮ้อ เจ็บปรึม <gasps> นีออนติดตูดเมื่อกี้อะ อุ้ยอยากได้นีออนจะราคาเท่าไหร่นะ ตอนนี้พี่เพิ่งมีแค่3 บาทเองอะพี่ขายไอตอนแรกไปมี3 บาทเอง ครั้งนี้จะปั๊มอึรัวๆเลยนะทุกคน โอ้ก้อนใหญ่ ใส่กินผัดเป็ดย่างมา ก้อนใหญ่เกินเอื้อลงไปแล้ว หนัก 9.2 โล โอ้ย ใครที่กำลังกินข้าวอยู่ไม่ควรดูคลิปพี่นะ Yes เออ ไม่รู้อ่ะ พี่เตือนทันแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าไม่ควรอ่ะ คนที่กินข้าวกินอะไรกินอะไรต่างๆอ่ะ ไม่ควรดูช่องพี่นะ มันจะกินข้าวไม่ลง <laughs> มันจะกินข้าวไม่ลงนั่นแหละทุกคน <gasps> อะไรเนี่ย potato มันหรือไงฮึบ เสียวเสียวว้ายออกมาแล้ว อะไรอ่ะทากิปุ๊บ อันนี้เป็นชื่อภาษาแนวฝรั่งเศสนะทากิปุ๊บ ใครที่อยากซื้อทากิปุ๊บของพี่มาซื้อได้เลยนะทุกคนมามามา เออปึ๊บ ปึ๊บ อึขายในราคา55,000ใครอยากกิน ถ้ากินปุ๊บ สั่งซื้อเลยที่ เฮแปนมาสเตอร์พูเปอร์ อุ้ยทำไมอึเร็วอย่างนี้เนี่ย อุ้ยแปดแปดแปด อุ้ยแปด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 ปรูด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 อ้ายอะไรเดียปรูดปรูด ปรูดเกมนี้กำลังมาแรงเออเออ เออโอ้ไม่ได้ เออเออเออโอเค อึก็ไม่ออกมาสักทีนะ เฮ้ย อึเลโก้ไม่เคยเห็นมาก่อน เอาแต่ไม่ได้โอ้ พี่อยากได้อึแบบ เฮ้ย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 พายพายโอ้ มาด้วย คุณได้รับพาย โอ้พอดีแล้วทุกคน ถ้าทุกคนอยากกินอ่ะ นี่ ปั้นถืออยู่ตอนนี้ใครอยากกินบอกปั้นได้เลย พูดเล่นนะทุกคนพูดเล่น
Sorry.
อุ้ยเลโก้เลโก้เลโก้โอ้ยเร็วอะไรขนาดนี้ เป๊ปปุ๊บ เป๊ปปุ๊บ เป๊ป โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน อร่อยเนาะเราไม่สนใจดีกว่า อึที่ก้อนใหญ่มากอึเปียกเลยนะ เพื่อนไปดวงดีอะไรขนาดนั้น เนี่ยโอ้โห ก้อนใหญ่มากหนักกี่กิโลเนี่ย อุ้ย พี่รับไม่ได้ อุ้ยพี่รับไม่ได้ พี่ไม่รู้แล้วพี่จะกดขาย อุ้ย พายเมื่อกี้ขายได้เยอะมาก กดขายทั้งหมดเลยว้าวดีมาก อันนี้กำลังจะมาเร็วนี้ แสดงว่าถ้าเรามีเงินเนี่ย เราน่าจะเอาเงินอะทำมานั้นได้ เงินน่าจะเอาไว้ซื้อพาย ซื้อ อาหารที่ทำมาจาก poop นะทุกคนน่าจะอย่างนั้นเพราะว่าเขาบอกว่าจะมาเร็วนี้ มันก็อาจจะคล้ายๆ ที่พี่เคยเล่นแต่คลิปแรกๆเลยอ่ะมันเป็นโพนี่ทุกคนไปดูได้นะ มันก็แบบ ซื้อโพนี่มาแต่ว่าไอคนนี้เป็นอะไรเนี่ย นายโรคจิตปะเนี่ยนายไม่ใส่เสื้อด้วยอ่ะนายถืออึมาอวดเหรอ โอ้ยรู้อยู่หรอก ถ้าได้อึก้อนใหญ่เดี๋ยวมาโชว์เลย อยากได้อึเรนโบว์อ่ะทุกคน ถ้าได้เรนโบว์พี่จะไม่ขี้เดือดมาแล้ว อึ๊บบอได้บอได้ อะอปจามาเจอปจามาเจ ว้าวว้าวว้าวทำไมมันยากอะไรขนาดนี้เนี่ย ทุกคนก็ไปดูคลิปแรกๆของพี่ได้ด้วยนะ คลิปที่มันเป็นยูนิคอร์นที่พี่เร่งให้มัน อื้อออกมา อื้อออกมา เอาไปขาย อื้อออกมาให้หมด เออ ประมาณนั้นนะ โอเค แต่เบ่งไม่ได้เลย หลังๆเบ่งไม่ได้เลย ก็คือเขาควรจะอัปเดตมันประมาณแบบ เลซายหรือว่าอัปเดตพวกอีเวนต์สึนามินะ แล้วก็ ภูเขาลาวาก็ได้นะทุกคน ใช่ ภูเขาลาวาก็ได้นะ หรือว่าจะฝนตกตอนกลางคืน สภาพอากาศเรนโบว์ก็ได้ มันจะได้ไม่ดูน่าเบื่อ น่าเบื่อ น่าเบื่อ อุ้ยพี่รับไม่ได้ มันตดเมื่อกี้อ่ะ เหม็นอ่ะ แม่จะช่วยด้วย หนูปวดอึไม่หยุด เดี๋ยวจะให้ดูนะ ถ้าเราเบ่งออกมา มันจะเป็นยังไง มันจะเป็นอึติดตูดอย่างนี้เลย อุ้ย อึบ อึบ อู้ อึมาเป็นอะไรเนี่ย โดนัท บราวนี่ ใครที่กำลังกินโดนัทกับบราวนี่แล้วมาดูพี่มันจะเละมาก พี่ก็ถืออึแล้วก็อึไปด้วย เหมือนพี่กำลังกินอึตัวเองอะ พี่มองอึตัวเองเป็นโดนัท ปึ๊บ ปะดาดาดาเอ พี่อยากได้อีเรนโบว์ มันอยากได้อี ขออีเธอ <gasps> เลโก้ก้นยักษ์ยักษ์อุ้ย เอาไปเล่นเลโก้ รุด ปื้อ เมื่อไรจะเป็นอึพอแล้ว อู้ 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 เลโก้ เลโก้พูไม่สิ มันจะเป็นแบรนด์ลิขสิทธิ์เขา แล้วเราต้องพูดว่าลีโก้ ลีโก้พูโอเคทุกคนพี่ว่าคลิปนี้มันก็เริ่มยาวแล้วแหละ เรามาปิดคลิปกันดีกว่า โอเค คลิปนี้ก็สนุกมากเลยนะ แมปนี้ก็สนุกมาก ไปลองหาเล่นกันได้นะทุกคน โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย